สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง พี่สายหน่อยอ่ะ สวัสดีพี่นกเกอร์ครับ กินข้าวไป
เต้นแดงๆข้างหลังบอลน่ะนะ
ตัวหากินข้าวไป ของกินหลายหลาย ข้างหน้าเด้อร้านค้าหลายครับ เอา
ใจเย็นเด้ออ้ายใจเย็น
ห้องน้ำก็มีเป็นส่วนตัว
สวัสดีค่ะ
ดีครับ น้อยกินข้าวไป
ยังค่ะ
ของกินหลายหลายมีแต่น่าเธอมาก
ไม่เอาหนูลดหุ่นอยู่
เอออยากได้ยินคำนี้แหละ
โอ้ปวดฉี่ไปก่อนนะ
ไปในห้องน้ำนี่ลูก ห้องน้ำเป็น10ห้องเลยพุ่น ไป ห้องน้ำเป็น10ห้องเลย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอ้ โอ้บางนี่ก็ทะลุได้ย่างทะลุที่บางนี่
เอาไปใส่เด้อ
เอาทะลุนี่นิดหน่อยของน้ำเนี่ยบางนี่เปลี่ยนนี่บางนี่ล้างเครื่องปั้นน่ะ เอาบางนี่ทะลุได้ตัวเนี่ย แม่สวัสดีครับ พ่อได้ยังกินพ่อกินข้าวไป
นึ่งปลา
ฮะ
นึ่งปลา
นี่พี่น้อง นี่ไงหนูเดินเลยแล้วนะ พักแพงห้องน้ำไง
ข้าวยัง
ยังครับเอาสิมาอาศัยบารมีใบบุญน้ำจะเข่าจะปั่นนะเด้อ
โอ้เอาโหลดเอาที่สบายใจโหลด
เอาเป๊ปซี่เอาโค้กมาแลกจะแก้วดอก ปวดปวด นี่อย่างอะ
บ่ทันได้แก้วเดียวมือนี้
โอ้ยเนาะอยู่ต้องรู้ตนเถอะ เป็นไหนมาขึ้นนี่ได้ลอยนันมั้งเขาบ่
บ่ได้เขามีคอนโดส่วนตัว
โอ้ลืมข้าว เมื่อคืนนี่ผมมาไหวผมแล่น ยกคนแล่นซอยเขาผมเปียกมาเลยว่ามันจะของเอ็ดงานลืมข้าว แล่นโยนเขาอดมาได้รู้ตนศาสตร์เขา น้ำเครื่องขาหมดแล้ว พี่น้องฮะ นี่ครับพี่น้องด้านหลังก็ถือว่ากว้างอยู่ครับ ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคกับเมื่อวานนี้อยู่ นี่ครับ พ่อกินข้าวไหมพ่อสวัสดีครับ เห็นลูกสาวไปนั่น นี่เด้นั่นทั้งหลังเจ้านั่น เออฝน เออ ไปตามบักทั่วกินน้ำนะ
วันนี้เลขที่อะไรนะพี่ ดอนเลย
วัดดอนไผ่
สวัสดีค่ะพ่อ
วัดดอนไผ่
วัดดอนไผ่ตำบลโนนแดงอำเภอบ้าน
มันควาวมันควาว
บ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะคะหวัดนางงานเรียบร้อยแล้ว เป็นคลิปแรกของวันนะคะ ที่มาคำเพราะว่าเมื่อคืนนี้ไปพักที่บ้านแม่เต่านะคะบ้านแม่ฮักอายเนาะกับนอนแย่กัน ขอบคุณการต้อนรับนะคะ จากคุณแม่
แม่มาบ่
สวัสดีครับเต้ง
แม่มาบ่แม่เต่าแม่เต่ามาบ่
มาค่ะแต่ว่ามาค่ำป้าแม่เข้าไปหาน้ำมะพร้าว
ไปย่างย่าง
เอาอีกได้เห็นนะบอกคือสิมากหลายเนาะ นี่พี่น้องเอาตามไป
ถ้าต้องซื้อคนละร้านบอมันจะกินได้รู้ว่ารสชาติแบบ
เออ
ถ้าหนูซื้อน้ำมะพร้าวใช่ไหมหนูจะถามแต่ละร้านก่อนว่า
พ่อเปียกไปปาตุ๊กตาด้วยนะครับพ่อเปียก พ่อเปียกอย่าลืมนะคะ ตุ๊กตาใหม่ลูกสาวนะจ๊ะ พ่อเปียก เจ้าอย่าลืมตุ๊กตาใหม่ลูกสาวนะ
บาทจะพร้อมใจด้วย
เอาสังกะสีเป็นจังสั้นป่ะเนี่ย
อันนี้กับข้าวจากแม่มน
แพงนี่เด้
ระวังหลุมถอนะ
10 บาท
เพื่อนเป็นพ่อเพื่อน
เอาหลอดแพงไหมลูก เปรี้ยวไป เดี๋ยวพี่หลังสด ขนมมากพร้อมเนี่ย
ขนมบาบอเนี่ย
กินเอากินแล้วรู้สึกว่าเป็นบ้าอีหลีมือเศร้านี่เออเป็นลง
อะไรนะครับ
ลืม
แม่นครับแพงแพงเพิ่นถามว่าฮักแพงหรือเปล่า
สวยขึ้นเยอะ สวยขึ้นเยอะสวยขึ้นเยอะ
นั่นอย่าย้องพ่ออย่าย้อง
เท่าไหร่ครับ
50เดี๋ยวให้พี่แอดมินจัดการก่อนนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์หนูถ่ายคลิปเครื่องมันช้าเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวแก้ปัญหา
เอาฝากขึ้นไว้หนีบองหรือเฮาโง่ขึ้นมาบอกเอาซื้อไปน้ำด้วยดีกว่าจ้ะ เขาออกปองนี่เก่าเป็นบอบันนั้น
เออฝากเพิ่นไปก่อนก็ได้ลูก
มันหนัก จ้า ไปยัง
ไอ้นานต่อไปเป็นลานปันเนี่ย
บอลจะไม่ทุกคนได้ว่ามึงคอยมา
อ่ะก็ขึ้นปีที่เราบักพร้าวหลายต้นอยู่เลยล่ะ
ทานมาปะพ่อ
นี่ไอ้ดวงอยู่ทั้งน่ะรถเธอจอดไหนเนี่ย
ฮะ
รถจอดไหน
จอดทางน้ำการฝากไว้40 บาท
เออไม่ดวงอยู่หันละ
เราชื่อว่าของขายร้านนี้
ดูโปรแม็กนะคะ ตัดด้วยจ้ะ เอาไปต่อเอา
เมื่อกี้คลิปตัด งงมากเนี่ยโทรศัพท์เป็นอย่างกับบ่รู้
ค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่นุ
เป็นบ่
โอ้บอกอ้วนหนึ่งสวัสดีค่ะ
ไอ้ยก ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ค่ะ
พ่อนึกว่าเองไปกับน้ำแล้วเมื่อคืนนี้
ลอยไปน้ำน้ำแล้ว
เปียกบ่เหลือ
บ่เหลือค่ะเปียกปอดยอก
เครื่องขามาสั่น
โอ้ยข้าเจ้าอยู่หอดนี่ห้องหนูหอดคออยู่
โอ้ยสู้คือเก่าแหละได้คือเก่าแหละสำหรับโยกอ่ะ หูจักถ่ายคลิปแน่ หูจักถ่ายคลิปถ่ายเคิร์ฟแน่ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องเนาะ
บอตุ้มหูบอตุ้มหูไปเอามาบอปูน่ะคือแบบนั่นบอของร้อน
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้ให้กำลังใจคนหน่อยนะพี่น้องเนื้อฮักแพงวรัญญาพรนะ เดี๋ยว ยังมาท่านเจอกับบักแก้มยังมาท่านยังพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมติดตามไปทายพี่น้องพี่น้องเนาะมื้อนี้สัญญาณดีอยู่ จังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจที่วัดดอนไผ่ตำบลโนนแดงอำเภอบ้านพร้าวจังหวัดชัยภูมิพี่น้องเจอกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แน่นอนพี่น้อง ปอดตัวพี่น้องเนาะมื้อนี้ฮักแพงขึ้นเวทีนะพี่น้องเนาะเอา จังใดก็ให้กำลังใจพี่น้องเนาะคลิปนี้ฝากไว้สักนิด คลิปหน้าจะพบใหม่เพิ่นครับ
ขอประชาสัมพันธ์ไปถึง ออกอะไรนะครับหรือว่า ผู้ประมูล นะครับร้านค้านะครับไฟนะครับช่วยดูด้วยนะครับ เราจะไม่ให้ใช้ไฟวัดนะครับเพราะว่าไฟวัดแบบ เยอะนะครับ
บอเธอเป็นนั่นตัว